เอานี่กับพ่อ ดำนาหลงแก้วด้วยนะ อันไฟมา มันลมจะได้เขาลมขนาดได้ เอ้ยฮะ
เป็นตางามเนาะ
งามอยู่
เอ้ยน้ำบ่คิดว่าน้ำมันสิหลายปานนี้ มีแต่คณะบ่ดีเนาะมาดำนาเนาะ
มิตรค่ะ แม่มิตรหาบดีมิตรหาบดีก็ยังเอามิตรเศรษฐี
โอ้ ยคณะบ่ดีหมู่เก่า
โคตรไปเอ้ยจังมาเป็นยังบุญยังคุณนี่ขนาดได้เดียวนี่
เออ
เอ้ยแต่มันดีหลายพี่น้องดีใจเด้อพี่น้องมาดำหน้าให้ พี่เด้อเครื่องมือชูกำลังกะ กำลังเย็นมาเด้อมาเด้อมาเอา พี่สอน เอ็มลอยสปอนเซอร์คาราบาวแดงกระทิงแดง ออกก็ขอขอบบุญขอบคุณค่ะหาบดีหมู่เก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายโอ้ยจะเป็นดีใจปลื้มสันใจเหลือเกินที่เพิ่นมาดับหน้าซอยมื้อนี้ขอขอบบุญขอบคุณหลายเด้อค่ะสิเลี้ยงข้าวปุ้นเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
<laughs>
ตุ้ย เออสองบักเครื่องแล้วว่าซั่น เอ้ยแม่ปูว่า น้ำไหลขนาดนี้ตุ้ย เดี๋ยวเลย
มาพ้อซุปเปอร์สตาร์เลี้ยว โอ้ยคักหลาย
ปวดสตาร์เดียว
เออ
ชื่นใจ ปีละเที่ย
พนักงานหาป้าหาบ่ได้
ปีละเที่ยปีละเที่ย พนักงานเลยพนักงานไปบ่ได้ลม พนักงานลมตาย ช่วยเหลือกัน เอ้ยจะเป็นดีเนาะ เออจะเสียแม่เขายังซักอยู่ว่าโอ๊ยขึ้นแล้ว